พ่อคะแม่คะหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ วันนี้หนูจะไปเที่ยวอาจจะกลับบ้านดึกหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยอะไรวะทำไมเงินเหลือแค่นี้อ่ะ
ฮัลโหลข้าว
ฮัลโหลพ่อ ทำไมเงินในบัญชีหนูเหลือแค่นี้ล่ะ
ข้าว ฟังพ่อนะลูก คือตอนเนี้ยบ้านเราติดหนี้มหาศาล แล้วพ่อกับแม่ก็กำลังจะหนีหนี้
ฮะแล้วหนูต้องไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ข้าว หนูใจเย็นๆนะลูก แล้วตอนเนี้ยพ่อจำเป็นต้องให้หนูไปอยู่กับลุงกำนันที่ลำพูนสักพัก
ไม่ไปไม่ได้หรอ
จนกว่าอะไรๆจะดีขึ้นนะลูก
เฮ้ยอะไรวะ
ใครมาวะ อ้าวต้นข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องตาล
ไม่เจอกันนานปะเข้าบ้านก่อน ข้าวนอนห้องนี้นะ อยู่ได้ไหมเล็กไปหรือเปล่า
อ๋อ ได้ค่ะ
พรุ่งนี้ไปทำงานที่ฟาร์มนะ อย่าตื่นสายล่ะ
ได้ค่ะ
ถึงแล้วที่ทำงานข้าว
ไม่เอาอ่ะ เขาไม่ทำ
ข้าว ชีวิตข้าวไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ถ้าคิดจะอยู่ที่นี่ก็ต้องปรับตัว ดิน
อ้าวพี่ตัน มีอะไรเหรอครับ
พี่มีเด็กจะให้ช่วยฝึกงานอ่ะ น้องสาวพี่ต้นข้าว ต้นข้าวนี่พี่ดิน ลูกเจ้าของฟาร์ม เขาจะช่วยฝึกงานให้ข้าวอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
งั้นพี่ไปก่อนนะ ฝากด้วยนะดิน ตั้งใจทำงานนะข้าว
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันเลยนะ
เออ ทำอะไรก็ทำเหอะ
เชิญครับ
เขาว่าฝนมันทำให้คนเหงา หรือเพราะฟ้าที่มองฉันว่างเปล่า ความอ้างว้างมันเกิดจากลมหนาวหรือดาวที่มองดูอ่อนแรง หรือเพราะเสียงแมลงฤดูร้อน หรือเพราะฟ้ากำลังทอแสงอ่อน ฉันว่ามันก็อาจไม่มีผลถ้าไม่มีสักคนให้เฝ้า รอ อยากรู้หรือเปล่า ว่าฉันรู้สึกเหงาเมื่อไร ก็ไม่ได้บ่อย ครั้ง มากมาย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพ่อ หายไปไหนมา ไม่ติดต่อหาหนูเลย
ขอโทษนะลูกพ่อยุ่งๆน่ะ ข้าวอยู่ที่นู่นเป็นยังไงบ้างมีความสุขไหมลูก
ก็มีความสุขดีค่ะ อยู่ที่นี่ก็ได้รู้อะไรเยอะแยะมากมาย
งั้นเหรอ <laughs> ข้าว ลูกฟังพ่อนะ
มีอะไรเหรอคะพ่อ ท่าทางดูเสียงเคร่งเครียดเชียว
พ่อขอโทษนะ ไม่โกรธพ่อใช่ไหมลูก พ่อมีความจริงจะบอก คุณ ผมว่าลูกเรามีนิสัยใช้เงินฟุ่มเฟือยและสุรุ่ยสุร่ายมากเกินไปแล้วนะ
นั่นสิคะฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละถึงเป็นแบบนี้ลูกของเราคงต้องลำบากแน่ๆเลย
อ้อคุณ ผมมีแนวคิดอะไรดีๆแล้วล่ะ
อะไรเหรอคะคุณ
<laughs> มันเป็นแบบนี้ <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ อยู่ที่นี่หนูได้รู้อะไรมากมายเลย รักพ่อนะคะ
ข้าว
อ้าว มีอะไร
มานี่หน่อย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
อืม
เขาว่าฝนมันทำให้คนเหงา หรือเพราะฟ้าที่มองฉันว่างเปล่า ความอ้างว้างมันเกิดจากลมหนาวหรือดาวที่มองดูอ่อนแรง หรือเพราะเสียงแมลงฤดูร้อน หรือเพราะฟ้ากำลัง
ดิน ขอบคุณนะ
ฉันว่ามันก็อาจไม่มีผล
ขอบคุณเราเรื่องอะไร
ไม่มีสักคน
ก็ทุกเรื่องแหละ
มาเฝ้า รอ
ความสุขของมนุษย์ ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราต้องการทุกอย่าง แต่อยู่ที่การรู้จักพอ มีความสุขกับสิ่งที่เรามี โดยไม่ต้องให้ความทุกข์จากความผิดหวังในสิ่งที่เราต้องการมาทำลายความรู้สึกของเรา
อยากเจอเหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอและทำให้ฉันทนแทบ
เฮ้ยบัตรไม่เข้า
และ ยิ่ง แน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว